รวบแล้วคนฆ่าเด็กเทคนิคยัดถังน้ำที่แท้เป็นญาติบ้านติดกัน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกปรัชชัยใจชาญสุกิจรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพันตำรวจเอกสมชายรักษณะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีและพันตำรวจเอกวีระวิจิตรหงษ์ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีได้นำตัวนายเอนามสมมุตินะคะอายุ สิบห้า ปีค่ะซึ่งเป็นคนที่ลงมือฆ่านายธนาทิพย์เสาวังอายุ สิบหก ปีซึ่งเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีปี สอง สาขาอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่ที่ สาม ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพร้อมกับนำศพไปยัดในถังน้ำภายในห้องน้ำซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะนำมาแถลงข่าวที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีพร้อมกับของกลางพระพุทธรูปหลวงพ่อน้อยนาวารัตนสีดำหน้าตักกว้าง ห้า นิ้วหนึ่งองค์พระพุทธรูปพระอาจารย์หมอเล็กหน้าตักกว้าง ห้า นิ้วหนึ่งองค์และรูปหล่อรัชกาลที่ห้าสีนาคหน้าตักกว้างสี่นิ้วหนึ่งองค์กระเป๋าสะพายสีดำหนึ่งใบเสื้อกล้ามสีน้ำเงินหนึ่งตัวและเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตอีกหนึ่งตัวซึ่งมีรอยเปื้อนเลือดที่ผู้ต้องหาสวมใส่ในขณะก่อเหตุด้วยค่ะโดยนายเอนามสมมุตินะคะได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนที่แอบปีนเข้าไปในบ้านของผู้ตายโดยตั้งใจจะเข้าไปทำร้ายเนื่องจากโกรธแค้นที่แม่และผู้ตายนั้นชอบพูดจาดูถูกตนเองกับแม่ซึ่งเป็นญาติกันและมีบ้านอยู่ติดกันนะคะทำให้ตนเองนั้นเก็บความแค้นสะสมมานานค่ะจนกระทั่งวันเกิดเหตุจึงได้กินเหล้าย้อมใจพร้อมกับเสพยาบ้าเข้าไปด้วยนะคะก่อนที่จะเข้าไปพบกับผู้ตายนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ชั้นล่างของบ้านนะคะจึงได้ใช้ค้อนที่วางอยู่ในบ้านของผู้ตายนั้นทุบเข้าที่ด้านหลังลำตัวของผู้ตายและชกต่อยทำร้ายจนผู้ตายนั้นแน่นิ่งไปจึงได้ลากผู้ตายขึ้นไปยัดใส่ในถังน้ำที่อยู่ในห้องน้ำชั้นสองของบ้านก่อนจะทำการรื้อค้นทรัพย์สินซึ่งได้เงินสดมาจำนวนสองร้อยบาทพระพุทธรูปสามองค์และเหล้าหนึ่งขวดและหลบหนีออกมานอนอยู่ที่บ้านจนกระทั่งมาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมดังกล่าวจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายเอนามสมมุติไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของผู้ตายท่ามกลางเสียงสาปแช่งของชาวบ้านที่มาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพมากกว่า สองร้อย คน
ค้อนตอกตะปูทั่วๆไปเนี่ย
ก็รู้แต่มันสีอะไร เก่าหรือใหม่
ผม ผมก็จำไม่
รถตำรวจ เฮ้ยอย่ามาทำลูกก็มา ผมว่าน่าหยุดงานไปกันเลยบอก ไม่น่าหยุดงานพี่